そうなの。
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปร้านกาแฟที่อยู่ติดอยู่กับริมทะเลนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคนดูสิคนเยอะมากเลยค่ะ นี่มันเป็นอะไรที่น่าสนใจคือแบบว่าร้านกาแฟเขาจะอยู่ริมทะเลแล้วก็อ่าคนเขาจะมาเที่ยวเนี่ยค่ะ ชมวิว แล้วจะเป็นร้านกาแฟแบบนี้ค่ะ ท่านผู้ชมเก๋เนาะแบบนี้ก็มีด้วย เดี๋ยวเราจะไปต่อแถวกัน อ่า คือตอนนี้ก็คือแดดร้อนมาก มันจะได้บรรยากาศไหม คือทานกาแฟกลางแดดริมทะเล ไป เดี๋ยวเราไปต่อแถวกันว่ารสชาติของกาแฟที่นี่จะอร่อยจริงหรือเปล่า เพราะว่ามีชื่อเสียงมาก เดี๋ยว เหมือนฝนจะตกแล้วดูท้องฟ้ามืดมาแล้วค่ะ
そうなの。レモンがないんだっけ？
レモンがない。えー、
じゃあ、キウイ。
キウイしようか。
うん。
ตอนนี้เราสั่ง อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมานั่งรอโอ้โหสตาสตาอันนี้วิวสวยมากเลย อันนี้คือวิวที่เรากำลังนั่งรอนะคะ
ない。
ก็เราตอนนี้เราสั่งเรียบร้อยแล้วก็สั่งเป็นเครื่องดื่มแต่แล้วตอนนี้เราก็มานั่งชมวิว คือจะเป็นเก้าอี้เป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวอะไรเงี้ยแล้วก็มี location คือโอเคมันได้บรรยากาศมากเลยนะคะดูสิดู location นี่คือเก้าอี้ที่เราจะต้องนั่ง นี่ <laughs> นั่งอย่างนี้เลย หรือว่านั่งอย่างนี้どちらいいですか
どっちでも。
ต้องนั่งดีๆนั่งนั่งไม่ดีเดี๋ยวหงาย อันนี้ก็ได้มาแล้วค่ะ อันนี้คือเมนูที่เราสั่งนี่คือ อ่า จะเป็นเครื่องดื่มก็จะเป็นข้างในก็จะเป็น อ่า ข้างในก็จะเป็น อ่า blue lemon
ソーダ。
blue lemon อันนี้จะเป็น blue lemon แล้วก็อันนี้จะเป็นกีวีโซดาค่ะ อันนี้จะเป็นอาไม
キャラメルケーキ。
คาราเมลเค้ก
だったかな。
みんな美味しそう。
キウイソーダ。
これは
これはレモン、ブルーレモンソーダ。
ブルーレモンソーダ。それは、これは何ですか？
キャラメルケーキ。
カラメルケーキ。美味しそうですよね。
うん。
ชอบตรงเนี้ย ชอบตรงเนี้ย
そうなの。
อันนี้ก็จะเป็น何もないキウイだけ。うん、ありがとう。ใจดีเนาะ優しいนะありがとうเป็นร้านข้างทะเล แล้วก็ขายดีมากเลย พูดตรงๆว่าอยากจะเอา อ่า เขาเรียกอะไร แกงเขียวหวานหรือผัดกะเพรามาตั้งข้างๆมาก คงจะขายดีเหมือนกันนะคะ หรือจะลองดี ผัดกะเพราจานละห้าร้อยเยนอะไรเงี้ย แกงเขียวหวานจานละห้าร้อยเยนอะไรเงี้ย ทานเสร็จก็นั่งตรงไหนก็ได้ทานได้เลยอะไรเงี้ย คือ คือไม่ต้องเช่าหน้าร้าน ไม่ต้องล้างจานอะไรเงี้ย น่าลุ้นนะคะ ท่านผู้ชมโอเคค่ะ วันนี้ Maruko ก็พามาเที่ยวที่ร้านกาแฟริมทะเล ถ้าวันนี้ อ่า อากาศไม่ร่ม แดดไม่ตกก็คงจะนั่งทานกันกลางแดด ก็คงจะร้อนน่าดูค่ะ โชคดีที่วันนี้เหมือนครึ้มๆอากาศมันจะเหมือนฝนจะตกอะไรเงี้ย เดี๋ยว Maruko จะหันกล้องไปทางด้านริมทะเลนะคะ จะให้ดูคือวิวริมทะเลเขาคือแบบ คลื่นเขาจะตีฝั่งแต่ไม่ถึงกับ อ่า คลื่นใหญ่อะไรเงี้ยเป็นคลื่นที่ลมทะเลชิลๆอะไรเงี้ยค่ะชมบรรยากาศฟินๆกันค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามและรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับกัน Maruko ด้วยนะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะว่า Maruko จะพาไปเที่ยวที่ไหนบ๊ายบาย